หลวงพ่อจึงสอนว่า แม้บางคราวจะพลาดพลั้งทำผิด แต่หากใจยังนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงศีล นึกถึงคุณความดีของเทวดา หรือนึกถึงการเสียสละในงานการกุศลใดๆ นั่นก็คือการเจริญสติภาวนาที่ทำให้จิตผ่องใส และผลก็คือ หากจากโลกนี้ไปก็จะไปเกิดบนสวรรค์ได้ไม่ยาก แม้เวลาของสวรรค์จะยาวนานนับล้านปี แต่เมื่อกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก ก็ยังอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา เรียกว่าบุญนั้นไม่ได้ขาดหายไปไหน ถ้าเราระวังจิตไม่ให้เผลอไปในทางอกุศล ไม่ให้อารมณ์หยาบครอบงำ เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะแม้เพียงแค่สมาธิเล็กน้อย หรือคณิกสมาธิที่ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ก็ยังส่งผลให้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ ดังนั้นควรถามตัวเองเสมอ ว่าวันนี้เรามีกำลังใจมากพอหรือเปล่าที่จะเดินไปสู่พระนิพพาน เพราะพลังบุญพลังศีล และพลังสมาธิที่เราสร้างขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นพลังที่คุ้มครองเราให้พ้นจากอบาย และนำพาเราไปสู่เส้นทางแห่งความหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง และเมื่อพูดถึงการสั่งสมบุญ สิ่งที่หลวงพ่อเน้นย้ำเสมอ ก็คือความสำคัญของการถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานนั้นยิ่งใหญ่ เนื่องจากเป็นการถวายแก่หมู่สงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ เมื่อถวายแล้วบุญย่อมกระจายออกไปทั่วถึง ทั้งผู้ถวายและผู้ร่วมอนุโมทนา หลวงพ่ออธิบายว่า ผู้ที่แม้เพียงร่วมอนุโมทนา บุญก็เกิดขึ้นแก่ตน เรียกว่าปัตตานุโมทนามัย ผู้ที่อนุโมทนาสาธุการกุศลนั้นย่อมถึงพร้อม นี่คือเหตุผลว่าทำไมการทำเพียงครั้งเดียวก็ส่งผลยิ่งใหญ่ได้ เพราะเมื่อใจของผู้ถวายและผู้อนุโมทนาประกอบด้วยศรัทธา บุญกุศลนั้นย่อมแผ่กว้างและก่อให้เกิดผลแรงกล้า ถึงขั้นนำผู้ทำไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ และเพื่อให้เห็นภาพชัด หลวงพ่อได้เล่าเรื่องอินทกะเทพบุตรผู้มีรัศมีกายสว่างไสว และได้อยู่ใกล้ชิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยครั้ง อินทกะในอดีตชาติเป็นเพียงลูกชาวป่ายากจน ต้องเลี้ยงดูมารดาด้วยความกตัญญู เมื่อมีโอกาสถวายสังฆทานครั้งเดียวในชีวิต จิตที่เต็มไปด้วยศรัทธาและกตัญญูก็หลอมรวมกันจนกลายเป็นพลังบุญมหาศาลที่นำไปสู่การเกิดเป็นเทพบุตรผู้มีอานุภาพยิ่งใหญ่ เพราะเรื่องผลบุญไม่วัดด้วยจำนวนครั้ง แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเจตนา ดังพุทธภาษิตที่กล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม ดังนั้นแม้โอกาสจะน้อย แม้ทรัพย์จะขัดสน หากใจประกอบด้วยศรัทธาตั้งมั่นเพียงเล็กน้อยก็เปลี่ยนชีวิตได้